วิธีตั้งค่าแตะ2ครั้งปิดหรือเปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือ แตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ แล้วให้เราแตะที่หน้าจอหลักและหน้าจอล็อก ตรงที่แตะ2ครั้งเพื่อล็อก ให้เราเลื่อนเป็นปุ่มเปิดเหมือนคลิปในตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะย้อนกลับ ให้เราเลื่อนมา แล้วแตะที่การตั้งค่าเพิ่มเติม ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะที่ท่าทางและการเคลื่อนไหว แตะที่ท่าทางขณะหน้าจอปิด ท่าทางขณะหน้าจอปิด ให้เราเลื่อนเปิดเหมือนตัวอย่างในคลิปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายตรงที่แตะ2ครั้งเพื่อเรียกใช้หรือปิดหน้าจอ ให้เราเลื่อนเปิดปุ่ม ขึ้นมาแจ้งเตือนแบบนี้ให้เราแตะเข้าใจแล้ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถแตะหน้าจอ2ครั้ง ปิดหรือเปิดหน้าจอโทรศัพท์ได้ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ